ดูสูตรลัดการคิดทฤษฎีดนตรีนะครับ คือเราต้องแม่นคีย์ C ก่อนนะครับ ท่อง C D E F G A B C ให้แม่นก่อน ทีนี้นะครับ นี่คือคีย์ถัดมาที่มี sharp เพิ่มมาทีละตัวทีละตัวทีละตัวนะครับ อันนี้คือทาง sharp ต่อไปตั้งแต่ F เนี่ยคือทางแฟลตนะครับ F นี่คือทางแฟลตอ่ะทาง sharp นะครับ การขึ้นจะขึ้นเป็นคู่ห้านะครับ C D E F G นับมาได้ห้านะครับ ก็เป็นคู่ห้านะครับ ต่อไปก็นับมาคู่ห้าอีกนะครับ G มา D ก็คู่ห้าอีก G A B C D นับได้ตัวที่ห้าก็ห้าอีกนะครับ ก็ขึ้นมาเป็นคู่ห้าคู่ห้าเรื่อยๆนะครับ จนครบเจ็ด sharp นะครับ ทางแฟลตจะนับคู่สี่นะครับอ่าตั้งแต่ C ถึง F ก็คือคู่สี่นะครับ ต่อไป F ถึง B ก็คู่สี่เหมือนกัน B ถึง E ก็คู่สี่นะครับเพราะทางแฟลตจะเป็นคู่สี่อ่ะสรุปนะครับ ทาง sharp คู่ห้าทางแฟลตคู่สี่ทีนี้ดู sharp ตัวแรกบ้างครับคีย์ G sharp ตัวแรก F sharp มีหนึ่งตัว ต่อไปขึ้นมาเป็น C sharp ก็คู่ห้านะครับ F กับ C คือคู่ห้า C กับ G ก็คู่ห้านี่ก็คู่ห้าคู่ห้าไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นสรุปทาง sharp ตั้งแต่ sharp ตัวแรก sharp ตัวที่สองตัวที่สามเนี่ยขึ้นมาเป็นคู่ห้าหมดเลยนะครับอ่ะทางแฟลตบ้างทางแฟลตอยู่นี่นี่คือแฟลตตัวแรก B flat นะครับ ขึ้นมาเป็นคู่สี่นะครับ B C D E นะครับเป็นคู่สี่ใส่แฟลตเข้าไปด้วยนะครับ E F G A คู่สี่แต่คู่สี่มาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นสรุปห้าจำเร็วก็คือทางแฟลตคู่สี่ทาง sharp คู่ห้า